สลับกลับมาเป็นภาคประชาชนอย่างชาวบ้านบ้าง
ค่ะ
นางเขื่อน
อืม
ที่จะต้องถูกอัปเปหิออกไทยไปสิบปีเนี่ยนะฮะเพราะคนในชุมชนมองว่านางเขื่อนเป็นไส้ศึกเป็นคนเขมรได้สามีไทยแต่แอบเหมือนกับไปแชร์ข้อความของพวกฮุนเซนอะไรต่างๆแล้วอ้างว่ามือลั่นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเปิดภาพที่ศรีสะเกษก่อนนะเพราะเขาจะต้องเอาทางด้านนางเขื่องเนี่ยคุณผู้ชมนางเขื่อนออกจากศรีสะเกษแล้วไปจันทบุรีเพื่อไปออกช่องนั้นเนี่ยนะฮะเอาศรีสะเกษตอนตีสี่เลยโอ้โหน้องหยกก็ไม่ได้นอนตีสี่น้องหยกของเราไปที่ตำรวจภูสิงห์ตำบลห้วยติ๊กชูเพื่อจะไปดูการผลักดันเอานางเขื่อนนะฮะส่งกลับเขมรจำได้ใช่ไหมเจ็ดชีวิตใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่มองว่าเป็นไส้ศึกของไทยแต่เธอปฏิเสธแล้วถ้าเป็นไปได้มีภาพตอนม็อบคนไทยไล่ไหมลองเอาขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งตีสี่เพราะถามว่าจะไม่ให้ออกช่องชายแดนที่ศรีสะเกษนะฮะเพราะยังมีปัญหากันอยู่
ค่ะ ใช่
ดังนั้นต้องย้ายไปในจุดที่มันผ่อนปลน
ค่ะ
ก็คือส่งกลับได้คือจันทบุรี
ใช่ค่ะ
ตีสี่ขนออกมาฮะทั้งหมดกี่คนนะเมที่ต้องเอากลับอ่ะ
มีบ้านนางเขื่องเจ็ดคน แล้วก็มีคนอื่นที่เป็นคนลักลอบอีกสองนี่สามีค่ะ
โอ้โห นี่นี่สามีฮะ
พี่คงคาก็มีการกอดลากัน
แล้วเขารู้ไหมอ่ะทำไมผัวเหมือนไม่อยากกอดแล้วเหมือนผัวอยากผลักผัวรู้ป่ะเนี่ยว่าเมียจะไปสิบปีอีกรอบดิทีมงานขอเพลงอีกรอบดิพี่เห็นถูกป่ะว่าผัวผลักหัวออกเปิดเต็มจอสิเต็มจอแต่เขาก็ห่วงอะเนาะ
เขากอดกันอยู
กอด่ใช่ป่ะ
อืม
หรือเขาอายสื่ออ่ะเดี๋ยวดูหน่อยเนี่ยเมียกอดอ่ะเดี๋ยวเมย์ดูดิ
เขากอดอยู่
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะดูดูดูอ่ะเมย์ดูอ่ะเมียกอดแต่ผัวผัวก็กอดนิดนึง
เออ
นี่ฮะนางเขื่อนคนที่เป็นข่าวมาหลายวันวันนี้ต้องกลับเขมร
ค่ะ
แล้วรู้หรือยังว่าต้องสิบปีเพราะเมื่อวานก็บอกไม่จริงเดี๋ยวสิบวันเขาจะได้กลับมาใหม่
อืม
ตมบอกไม่ใช่เขื่อนเขื่อนนะสิบปีวันนี้ถ่ายรูปทำประวัติกันก่อนเหรอนี่ฮะโดยวันนี้นางเขื่อนออกจากห้องขังครอบครัวก็คือสามีมารอรับทีมข่าวจะไปสอบถามนางเขื่อนซึ่งวันนี้เจ้าตัวไม่ปริปากตอบอะไรทั้งสิ้นทั้งหมดขนข้าวขนของขึ้นรถกระบะส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะฮะโดยมีคุณสามีเนี่ยเดินทางมาถึงเขื่อนก็เลยเข้าไปกอดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็เลยเรียกชาวกัมพูชาทั้งหมดมาบันทึกหลักฐานเอาไว้ก่อนจะเดินทางไปยังจันทบุรีเดี๋ยวรู้สึกจะมีเสียงตอนนักข่าวเราพยายามสอบถามบ้างไหมมีไหมเอ่ยมีป่ะถ้ามีก็ลองเปิดขึ้นมาสักนิดนึงแต่เขาไม่ตอบหรอก
ค่ะ
นี่ฮะไปแล้วนี่อีกสิบปีเขื่อนเอ้ย
ชาวบ้านยังไงไหมคะ ไม่ค่ะ ตอนนี้เครียดไหมว่ากลับไปเมื่อเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ยังไงแบบนี้ค่ะป้าเขื่อน
ที่ทางพี่คงคาใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเอาเปลไปผูกหน้าสภ.ภูสิงห์โหยสามีเขารักเมียเขามากอ่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนจะผลักหัวจริงไม่ใช่นะเข้าใจว่ารักเขาไปรอหน้าโรงพักเลยเมย์ใช่ป่ะ
เลย ใช่ค่ะ
เขารอกลัวจะไม่ได้เจอเมียเขาอีกแล้วพี่เขาเป็นคนไทยไงเขาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้
หลายวันนะ ค่ะ อืม
เออมุมหนึ่งก็แม่ก็น่าเห็นใจผัวนะแต่ชาวบ้านเองเขาบอกว่าอย่าไปไว้ใจนางเขื่อนนางเขื่อนโพสต์ด่าคนไทยไอ้ที่เขาโกรธเนี่ยแต่พี่ที่เป็นสามีเนี่ยก็บอกจะทำยังไงได้วันนี้เนี่ยเห็นบอกผูกเปรอเลยจะส่งเขาในเช้ามืดตัวเองเนี่ย คืออาจจะไม่ได้ไปส่งเมียนะที่จันทบุรีไม่สะดวกเดินทางเมื่อสักครู่ก็กอดลาแล้วก็พูดสั้นๆเขื่อนก็บอกว่าพี่พี่ดูแลลูกให้ดีนะแล้วหลังจากนี้เนี่ยเขื่อนจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างไรที่กัมพูชาผมยังไม่ทราบ โหมุมหนึ่งก็
อืม
เขื่อนไม่มีญาติแล้วนะเม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกบ้านเบิ้ลแกขายหมดแล้วอะแล้วเจ็ดชีวิตอะ
อืม
แต่ก็เอ้ากฎมันก็ต้องเป็นกฎแหละเนาะเพราะอยากไปโพสต์ด่ามันก็เลยเจอปัญหาแบบนี้เห็นบอกก็กังวลไม่รู้เมียจะกลับไปจะทำอะไรผมก็ทำได้แค่มอบเงินให้เมียไปใช้ส่วนหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขื่อนจะเป็นอย่างไรจะได้กลับมาไทยอีกไหมเพราะผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดของศาลเลยส่วนตัวผมเองจะใช้ชีวิตในชุมชนเหมือนเดิมไม่คิดจะย้ายไปไหนผมเชื่อว่าชาวบ้านแยกแยะได้และชาวบ้านคงไม่ได้โกรธอะไรผมเพราะเราคนละคนกันกับเมียฟังเสียงพี่คงคาหน่อยฮะ
แค่นั้นครับ
อืมแกแค่ฝากดูลูกเนาะ แล้วแกไปอยู่นู่นแกได้บอกไหมว่าแกจะไปอยู่ยังไงอะจ๊ะเพราะว่าเห็นว่าแกไม่มีบ้านไม่มีญาติที่นู่นแล้ว
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้เลย
อืม
อืมเมื่อกี้เขาก็ฝากแค่ดูลูกเนาะ อืม แล้วเดี๋ยวมีญาติไปส่งที่จันทบุรีไหมคะหรือว่า
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว แล้วเมื่อคืนพี่นอนตรงนี้เลยเหรอคะ
ครับเพิ่งตื่นเหมือนกันเลย
อ๋อ นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละเนาะ แล้วเมื่อกี้เขาเป็นไงเขาดูเครียดไหมจ๊ะพี่
ไม่ไม่
ไม่เครียดเนาะ เห็นว่าเหมือนตัวของป้าเขื่อนแกยังคงเข้าใจผิดอยู่ว่าแกไม่ได้ติดแบล็คลิสต์สิบปีแบบนี้ค่ะอันนี้แกพอจะเข้าใจใหม่หรือยัง
ผมยังไม่รู้ไม่ยังไม่อ่านคำสั่งศาลเลย
ยังไม่ได้อ่านเลย
ครับ
อืมก็หลังจากนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำยังไงต่อ
ครับไม่อยาก
แล้วแล้วตัวคุณพี่ยังกลับไปอยู่ในชุมชนไหมคะหรือว่าก็ย้ายกัน หมดเลย
ก็ต้องไปชุมชนครับ
อยู่ชุมชนแล้วชาวบ้านเขาว่าไงหรือว่าเขาก็แยกแยะกันคนละบุคคล
ครับ ครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับและถึงนาทีที่ต้องจากลากับผัวเข้าใจว่าน่าจะไปแล้วไปขาดเลยนะฮะเพราะจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วในรอบสิบปีก็ไม่รู้ว่า
อืม
หัวใจพี่คงคาจะยังรอเมียอยู่ไหม นี่ฮะ นี่ คงเขินอ่ะผลักหัวออกเนี่ยนะฮะแต่ก็อุตส่าห์มานอนรอทั้งคืนกลับมาตรงนี้ล่าสุดที่จันทบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงเรียบร้อยแล้วครับและจะต้องถูกผลักดันออก
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้ตอนที่ไปถึงด่านถาวรบ้านแหลมคุณผู้ชมครับที่จันทบุรีโดยเบื้องต้นเห็นบอกว่าเขาจะต้องทำขั้นตอนอะไรยังไงนะผลักดันกลับประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ออกมาแล้วฮะมีเสียงไหมจ๊ะเปิดเสียงหน่อยถ่ายรูปก่อนให้ออกประตูเล็กนะ
อืม
นี่ถามบอกว่าอยากคุยอะไรไหมนี่เจ้าตัวไม่พูดอะไรแล้วก็โบกมือ bye bye ใช่ไหมไหนดู bye bye หน่อยสิเขื่อนเสื้อลายใช่ไหมอาบาลงหน่อยจากทีมงาน
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกอะไรคนไทยไหมเราไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอ่ะ หรือว่าหรือว่ามี
อืมแล้วได้ไอทีเขาบอกว่าได้ลงเฟซลงอะไรได้ลงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลง
อ้าวเหรออ้าวเห็นทำไมเขาแจ้งว่าไปลงเฟซลงอะไรเกี่ยวกับเราเรื่องระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ไม่ใช่ลูกชายมันเล่น
ลูกชายมาเล่น
ค่ะ
ลูกชายคนไหนอะลูกชายมาไหม
ลูกอยู่พ่อลูกคนไทย
ลูกคนไทย
มันมาจากเรียนแล้วมันก็เล่นหนูบอก
เจ๊มีแฟนคนไทย
ค่ะลูก
เออแฟนแฟนอยู่ไหนล่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเอาไหนดูตอนเมื่อกี้นี่ตอนเดินขึ้นสะพานออกไปอ่ะที่เจ้าหน้าที่เขาถามอ่ะนักข่าวถามไอตอนที่ขึ้นสะพานเมื่อกี้เนี่ยแล้วตัดภาพเข้าไปเนี่ยแล้วเขาโบกมือ bye bye ว่าเขาไม่ขอตอบน่าจะเป็นเสียงสุดท้ายเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขื่อนเองถูกชาวบ้านตำบลไพรพัฒนาขับไล่เพราะเป็นไส้ศึกซึ่งเขาก็ปฏิเสธว่ามือลั่นเนี่ยนักข่าวถาม
หรือว่าหรือว่าหรือว่าทำจริง
ขณะเดียวกันวันนี้ชาวบ้านบอกอย่าเพิ่งสงสารเพราะตอนอยู่ให้ร้ายประเทศไทย
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณ
อ้าว
คุณ คุณป้าหมานค่ะ เป็นชาวบ้านในชุมชนเดียวกับยายเขื่อนที่ศรีศรีสะเกษเนี่ยนะคะ บอกว่าตอนแรกก็มองว่าเขื่อนเนี่ยไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอก แต่พอมีเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดน ก็เริ่มมีการโพสต์ ลักษณะป้าว่าเหมือนไส้ศึกนะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจและกลัวจะเป็นภัยกับประเทศไทย หลายคนในชุมชนยังแปลกใจทำไมเขื่อนกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ทำไมถึงชอบพูดในประเทศไทยเสียหาย ชาวบ้านเขาก็เลยไม่วางใจ แล้วก็โหวตให้ขับไล่ออกจากชุมชนเนี่ยค่ะ ถามว่าเอาแล้วเขื่อนถูกผลักดันกลับเขมรไปแล้ว ป้าบอกก็ไม่รู้สึกอะไรนะ เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรูกับเขา หลังจากนี้ถ้าเขื่อนจะกลับมาอยู่ในชุมชนก็มองว่าชาวบ้านคงจะต้องออกความเห็นก่อนว่าจะยอมรับกลับมาหรือเปล่าค่ะ
แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาจะโพสต์จะอะไร คล้ายๆว่าเขาไม่น่าไว้วางใจว่างั้นเถอะกับประเทศเรา
อืม
จริงเห็นเขาพูดกันนะเขาบอกว่าจริง
อืม อืม
หลานสาวที่ร้านเสริมสวยนั่นเขาก็ยังพูดอยู่ว่าเอ๊ะยายเขื่อนทำไมมาพูดอย่างนี้
อืม
พูดให้คนไทยเสียหายแล้วก็กลับกอกนะเป็นคนไว้วางใจไม่ได้ไม่รู้สึกอะไร อืมเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูเขาหรืออะไรนะ แม่ก็ธรรมดาก็แล้วแต่เขาเพราะว่าเขาทำแล้ว เขาต้องรับความจริงอะไรอย่างนี้ แม่ก็คิด แต่อย่างนี้แหละแต่รู้ว่าคนเขมรนี่โอ้ย มันเชื่อถือไม่ได้เลยไม่ไม่ใช่ยายเขื่อนอย่างเดียวนะ ตามที่แม่อยู่มา แม่ไม่เคยไว้วางใจหรอกแม้แต่ในบ้าน ถ้าว่าเป็นคนเขมร <laughs> แบบว่าญาติพี่น้องเขาเป็นคนเขมรเนี่ยแม่ก็ยังไม่ไว้วางใจเขา
ก็ความรู้สึกของคนในพื้นที่เนาะอันนี้เพราะเขื่อนไปโพสต์จริงๆถึงแม้จะอ้างว่ามือลั่นหรือลูกเล่นเนี่ยนะฮะโทรศัพท์
อืม ค่ะ
มันเกิดผลแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่ไว้ใจแล้วแหละยิ่งภาวะสงครามด้วยนะฮะอีกชุมชนหนึ่งที่ก็รุนแรงรุนแรงก็คือถกเถียงกันเรื่องที่ดินคราวนี้สระแก้ว
ค่ะ
สระแก้วเดี๋ยวเปิดเพจก่อนได้ไหมขอเพจดาราเรียนดาราเรียนกำนันลี
เจรัต
เจรัตแล้วก็
ป้าคำผิน
คำผิน อ่าเปิดเพจก่อน คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม พื้นที่ศึกที่ดินในจังหวัดสระแก้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็มาจากป้าคำผินคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มองว่าตัวเองถูกเอาที่ดินไปโดยเจรัตซึ่งเจรัตมีสามีก็คือเป็นเขมรก็คือกำนันลีแล้วคุณดาราเรียนเป็นคนแจ้งจับเพราะกำลังสงสัยว่าเจรัตกับผัวเก่าร่วมกันฮุบที่ดินคนไทยส่วนทางด้านเจรัตเคยตอบโต้แล้วแล้วก็บอกว่าไม่จริงเอาหลักฐานมาสิว่าฉันฮุบยังไงเพราะฉันไปซื้อที่มาจากทหารเขมรแล้วพอซื้อที่เสร็จมันดันไปซ้ำกับที่ของป้าคำผินอีกนี่ก็เป็นอลวนอีกเหมือนกันนะฮะจากเรื่องชายแดนที่สระแก้ววันนี้ดาราเรียนเขาบอกเลยบอกคุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานตำรวจบุกค้นบ้าน
อืม อืม ค่ะ
เจรัตทีมงานถ้ามีภาพบ้านเจรัตลองเปิดหน่อยไปเจอปืนสี่กระบอกแต่ต้องบอกก่อนนะเพื่อความเป็นธรรมกับเจรัตนะปืนสี่กระบอกเนี่ยมันเป็นปืนอย่างถูกต้องเป็นเจรัตรู้สึกจะสองมั้ง
อืม ใช่
แล้วก็ลูกชายอีกสอง
ลูกชายค่ะ
แต่ดาราเรียนเนี่ยเขาก็ยังไม่เชื่อมั่น
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้ดาราเรียนเนี่ยกำลังบอกเลยว่าเรื่องเกี่ยวกับอาวงอาวุธอะไรเองก็ดีเขาวิเคราะห์ว่ายังไงคนที่แจ้งจับ
ประเด็นเรื่องอาวุธปืนที่ถูกค้นแล้วก็มีการยึดเมื่อวานนี้สี่กระบอกเนี่ยนะคะ ตรวจสอบไม่ใช่ยึดตรวจสอบสี่กระบอก ทางด้านของดาราเรียนบอกว่าที่สองกระบอกเป็นของเจรัตแล้วอีกสองกระบอกอ้างว่าเป็นบุตรชายเนี่ยดาราเรียนเขาบอกว่าพอไปตรวจสอบรายชื่อไอ้รายชื่อผู้ครอบครองมันไปตรงกับชื่อของอดีตในอำเภอในพื้นที่อำเภอโคกสูง
ทำไมอ่ะ
ซึ่งปัจจุบันย้ายไปที่จังหวัดอื่นแล้ว คำถามดาราเรียนบอกว่าแล้วทำไมข้อมูลในทะเบียนอาวุธปืนถึงไปทับซ้อนกับชื่อของลูกชายเจรัตได้ล่ะเขาไปตรวจสอบรายชื่อไงคะว่าคนครอบครองเนี่ยมันเป็นรายชื่อของอดีตในอำเภอในอำเภอโคกสูงนี่นาที่ย้ายไปที่อื่นแล้วอ้าวแล้วมันมาทับกับชื่อของลูกชายได้ไง มันมีคนครอบครองหลายชื่อเหรอ
เขาขายหรือเปล่า
เนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่า
อืม
ดาราเรียนเนี่ยต้องรีบออกมาพูดแบบนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันสงสัยอยากให้ตำรวจและสื่อมวลชนตรวจสอบในทะเบียนราษฎร์และออกมาให้ความชัดเจนว่าปืนตกลงเป็นของใครกันแน่เพราะว่าทางด้านการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเจรัตเขามักจะมีการเคลียร์รายเดือนกับฝ่ายปกครองระดับสูงและผู้ใหญ่บ้านบางรายบางครั้งต้องจ่ายเป็นรายเดือนตัวเลขที่กล่าวอ้างอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนเพื่อแลกกับกิจกรรมที่เจรัตเนี่ยทำมาค้าขายโดยไม่ถูกตรวจสอบ
อ๋อ คืออย่างนี้ถ้าพูดให้ความเป็นธรรมเจรัตนะอันนี้ไปแปลกับเจรัตแล้วผมไม่ได้แก้ข่าวแทนเจรัตเพราะเจรัตถูกสงสัยว่าขนของหนีภาษี
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็จ่ายเบี้ยใบ้รายทางให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเจรัตก็เลยได้ปืนมาแบบไม่ชอบหรือไม่แต่สุดท้ายก็ได้มาอย่างถูกต้องและเปลี่ยนเป็นชื่อลูกขนาดเดียวกันเขาก็เลยให้อยากตรวจสอบตรงนี้แต่เจรัตเคยปฏิเสธมาหมดแล้วถูกไหม
อืม ใช่ค่ะคือประเด็นเรื่องของปืนเนี่ยคุณดาราเรียนอธิบายเพิ่มเติมว่าลูกชายที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของปืนมีข้อมูลว่าชื่อจริงไม่ตรงกับชื่อที่ปรากฏในเอกสารแล้วก็ในกลุ่มคนใกล้ชิดยืนยันว่าไม่มีบุตรที่ชื่อตามที่แจ้งแต่อย่างใดเขาก็เลยทำให้สงสัยเข้มข้นมากขึ้นว่าอ้าวแล้วตกลงชื่อที่แจ้งในทะเบียนครอบครองที่บอกเป็นลูกชายอ่ะใช่ลูกชายจริงเปล่ามันไปตรงกับชื่อคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยเขาก็เลยบอกอยากให้อับเพื่อความแฟร์นะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาคุยกันในกลุ่มคนที่สงสัยเพราะฉะนั้นทางรัฐก็ต้องมาอธิบายชี้แจงว่าจริงอย่างที่เขาสงสัยไหม
หรือเปล่า
เอ่อตามข้อมูลความเป็นจริงอ่ะมันก็มีประกอบด้วยหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาเป็นผู้มีอิทธิพลจริงแล้วทำไมชาวบ้านที่ออกมาพูดว่าเอาปืนไปข่มขู่อ่ะทุกอย่างมันมีหลักฐาน
อืม
ชาวบ้านมีพยาน
ค่ะ
เออมีพยานเพราะว่ายืนยันว่าแกน่ะเป็นนิสัยเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นคนธรรมดาที่ไหนจะมีความสามารถในการเอ่อพกอาวุธปืนทีสี่กระบอก
อืม อืม
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่มีใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรให้กับไอ้ผู้ที่ออก ใบปสามเนี่ยมันไม่ใช่ใครๆก็ไปออกได้
อืมเนี่ยเขาได้แจ้งวัตถุประสงค์เขาไหมคะว่าเพื่ออะไร
ก็ อาจจะเป็นเขาศัตรูเยอะอ่ะ
อืม
อืมคือคือประเด็นเลยคือแกน่ะศัตรูเยอะ
อืม
ทั้งสองประเทศเขมรแกข้ามไปแกก็ไม่กล้าไปเนี่ยแล้วเรามีคดีฟาร์มอยู่ในประเทศไทยแกจะข้ามไปอยู่ประเทศเขมรแกไม่ไปเพราะว่าหนี้สินแกลุงลังอยู่ฝั่งเขมรน่ะ
อ่า อ๋อ
เออ
แต่แกอ้างว่าแกเอาไว้ป้องกันทรัพย์สินว่าทรัพย์สินแกเยอะ
คนธรรมดามันมันถ้ามันไม่มีใต้ตรงใต้โต๊ะไอ้นายตัวไหนมันจะเซ็นให้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกอืมพูดตรงๆนี่แหละ
เห็นว่าอะไรที่ว่ามันมีข้อมูลที่ว่าแกมีการจ่ายเดือนละสามหมื่นแล้วพี่
ก็มันเป็นอดีตนายอำเภอที่เกษียณไปล่าสุด
ค่ะ
อันเนี้ยคือโอ้โหนี่ กินยับเลยนายอำเภอคนเนี้ยที่ก่อนที่จะเกษียณน่ะอันนี้ข้อมูลจริง
อืม
ค่ะเก็บทั้งทั้งเป็นเที่ยว
อ่ะโอเคโอเคกลับมาตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมไม่ไม่อยากให้แบบมีการไปพาดพิงเพราะเขาไม่ได้ตอบโต้แม้กระทั่งท่านอดีตนายอำเภอท่านก็ไม่ได้ตอบโต้เพราะอย่างนั้นคุณพูดอย่างเงี้ยคุณต้องรับผิดชอบนะเรื่องข้อมูลอย่าโกรธกันนะดาราเรียนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าเพื่อความเป็นธรรมกับท่านเก่าด้วย
อืมอืมอืม อืม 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 ค่ะ
เรายังไม่ได้เชื่อคำพูดของเขาตรงนี้ถูกไหมเพราะท่านเก่าที่เขาสงสัยว่าอะไรนะเจรัตเนี่ยไปจงไปจ่ายอะไรเนี่ย
อืม อืม
ไปพาดพิงอย่างนี้ไม่ได้จนกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะได้อธิบายคือวันนี้พอเราพูดอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนเพื่อความเป็นธรรมกับท่านเก่าเขาด้วยเราพยายามไปหาเจรัตแต่วันนี้ยังหาไม่เจอเพราะเจรัตเคยปฏิเสธว่าฉันไม่ได้จ่ายใต้โต๊ะให้ใครทั้งสิ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ปรากฏเจรัตก็มีโจทย์เยอะนอกจากดาราเรียนแล้วปรากฏว่าลุงสง่าเป็นโจทย์ของเจรัตอีกคนหนึ่งอีกทีมงานมีภาพเจรัตเมื่อวานใช่ไหมลองเปิดอินเสิร์ตเจรัตขึ้นมาหน่อยลุงสง่าที่ไปทับซ้อนกับเจรัตอีกเหรอเมย์อ้าว
ค่ะ ใช่ลุงสง่าค่ะก็เป็นอีกคนที่ที่ไปทับซ้อนกับเจรัตนะคะในพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่สำหรับเอกสารการครอบครองของทางด้านของลุงงา
อ่า ไหนเปิดหน้าเจรัต เปิดหน้าเจรัตมาหน่อยจ้ะหน้าเจรัตด้วยเมื่อวานเนี้ยที่เพิ่งสัมภาษณ์กันมานี่คนนี้เลย แต่เขาเหมือนก็เป็นคนไม่กลัวอะไรเลยเนาะ
อืม
จนคนในชุมชนบอกเอ๊ะที่ไม่กลัวเนี่ยเพราะใครหนุนหลังผัวเก่าหรือเปล่าแต่ผัวเก่าก็คือกำนันลีอยู่ที่เขมรแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวตะข่ายอยู่เลยนะกำนันลีทุกวันนี้คุณผู้ชมฮะส่วนเจรัตวันนี้เราพยายามไปถามว่าจ่ายเบี้ยใบ้รายทางไหมยังไม่เจอตัวแกแต่แกก็เคยปฏิเสธแล้วว่าแกไม่ได้มีอิทธิพลหรือจ่ายเงินให้ใครแม้กระทั่งนายอภงนายอำเภอก็ไม่เคยจ่ายอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้แต่ลุงสง่าเคืองกับเจรัตอีก
อืม ใช่ค่ะถามว่าเรื่องนี้จุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรตรงไหนนะคะลุงหงาแกเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีโอกาสเจอกับเจรัตที่ด่านตชดวันนั้นเนี่ยลุงหงาเข้าไปดูที่ของตัวเอง ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยที่ถูกสร้างบ้านทับที่นาเอาไว้ตอนแรกไม่รู้มาก่อนไปถามเจรัตว่าใครเป็นคนทำเจรัตก็ยอมรับบอกว่าเจ๊นี่แหละทำเองเพราะซื้อที่ดินมาจากทหารเขมรอ่ะเจรัตก็บอกแบบนี้เขาซื้อที่ดินมาจากทหารเขมรไงคะเขาลุงหงาเลยบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงที่ตรงเนี้ยเป็นของพ่อก็คือในผงพ่อของลุงงาก็เลยเถียงกลับไปแต่เขาบอกมันไม่เกี่ยวกันนับตั้งแต่วันนั้นลุงงาแกบอกแกก็ไปดูที่ดินเรื่อยๆไม่เคยปล่อยผ่านนะแต่เจรัตเนี่ยออกมาโต้ไงบอกว่าอ้าวก็ถ้าเกิดสมมติเป็นที่ดินของตัวเองทำไมมาทวงเจ๊ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วทำไมเพิ่งออกมาตอนนี้
อ้าว อืม เออ
อ่าลุงงาก็เลยบอกว่าก็ไม่แปลกที่เจรัตจะไม่รู้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบเพราะมันเป็นที่ดินของผมที่ถูกลุกล้ำและพูดได้ยังไงว่าลุงหงาไม่เคยเข้าไปดูพื้นที่แม้แต่สักครั้งทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าที่ดินมันเป็นของชาวบ้านไม่ใช่ของเจรัตเองเพราะเป็นชาวบ้านที่ทำมาหากินมาก่อนแต่เนื่องด้วยเป็นผู้มีอิทธิพลในกลุ่มชาวเขมรทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปทำกินและโดนคนเขมรข่มขู่ซึ่งไม่ใช่เจรัตเองนะที่ไล่ยิงตามข้อกล่าวหาแต่เป็นลูกน้องของกำนันลีซึ่งเป็นอดีตสามีของเจรัตนี่แหละที่ทำชาวบ้านเขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปยุ่งเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เขาก็เลยเสียที่ไปส่วนเจรัตก็เลยอ้างว่าไปซื้อจากทหารเขมรแต่ลุงเนี่ยมีที่ไปที่มาที่ต้องเสียที่ดินเนี่ยเพราะแบบนี้
ใช่ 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 ค่ะ
มา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก่อนนะครับ มีฐานต่อไอ้มีด่านตชดอยู่ ผมมาเจอเจรัตพอดี ผมมาดูพื้นที่ผมนะครับ เจอเจรัตผมก็บอกว่าเอ้าใครมาทำที่นาผม เขาบอกว่า ฉันทำเอง เอาได้มายังไง ซื้อมาจากทหารเขมร คุณรู้ไหมว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของผม นะครับ เขาบอกไม่เกี่ยว ก็เลยพูดกันแค่นั้น หลังจากนั้นผมก็มาดูเรื่อยๆ ที่ผมจะที่เขาบอกว่าผมไม่เคยเข้ามาดูในพื้นที่ผม เขาจะรู้ได้ไงว่าผมมาไม่มา เพราะว่าผมต้องไปแจ้งคุณก่อนเหรอ คุณเจรัตคุณรู้ไหมว่าคุณก็รู้อยู่ว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของคุณ แล้วคุณเข้ามาทำกินทำไม พื้นที่เป็นพื้นที่ของชาวบ้านเขามาพักหลังนี้มีผู้มีอิทธิพลเขมร ชาวบ้านจะเข้าไปทำมาหากินแต่เข้าไปไม่ได้โดนเขมรข่มขู่ไม่ใช่ว่าคุณไล่ยิงนะครับที่คุณบอกข่าวว่าฉันไล่ยิงตรงไหนไม่ใช่คุณไม่ได้ไล่ยิงเจรัตเนี่ยไม่ได้ไล่ยิงแต่นะครับ เขาเป็นใคร ชาวบ้านเข้าไปมาหากินไม่ได้มีทหารเขมรคุณมีผัวเขมรใช่ไหม คุณพูดความจริงออกมาคุณอย่า นะวันนี้ผมเดือดผมยอมรับผมเดือดจริงๆคุณไม่บอกว่ายี่สิบ สามสิบปีคุณไปอยู่ไหนมาผมอยู่จังหวัดสระแก้วมันดูที่โดยตลอดแต่เขาไม่อยากแจ้งความคุณเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่มีสัตสมรรถภาพที่จะแจ้งคุณขนาดอาจารย์วีระเข้าไปพื้นที่ประเทศไทยแท้ๆ อาจารย์วีระยังโดนโดนจับไปขังคุกตั้งสองปีสามปีคุณคิดเห็นบ้างไหมไอ้อย่างผมเนี่ยชาวบ้านธรรมดาและชาวบ้านเราที่โดนที่คุณทำกินอยู่เนี่ยเขาไม่กล้าพูดกับคุณเพราะความเกรงเกรงเกรงคุณ กับสามีของคุณที่เป็นทหารเขมรในสมัยนั้น นะครับ ว่าทำไมคนคนนี้ต้องทำทำได้ นะครับแล้วคนอื่นทำไมทำไม่ได้นะคิดดูความจริงดิครับ แต่แล้วอย่างเมื่อวานเนี่ย ประชาชนเรา ชาวบ้านเราไปขอใบปสามเพื่อจะมาซื้อปืนซื้ออะไรเพื่อจะได้รักษา รักษาไอ้ไร่นาของเราทรัพย์สินของเราทำไมออกไม่ได้ทำไมเจรัต คนเดียวครอบครัวของเจรัตเนี่ยทำไมมีปืนทั้งสี่กระบอก มันเพราะอะไร ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ
ครับอ้าวไปดูความเคลื่อนไหวหน่อยนะฮะเขมรกำลังฝึกซ้อมกันอีกแล้วล่าสุด
อืม
Army Military Force ลงเอาไว้เห็นบอกว่าฝึกซ้อมรถถังเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยทหารเขมรเขาลงคลิปว่าเขาฝึกซ้อมเนี่ยอยู่ในรถถัง
อู้มันก็ถ่ายพิกัดด้วยเนาะ
ใส่บรรจุระบงระเบิดอะไรเงี้ย
นี่
ទៅឡានគេមកមើលមើលមើលឡានគេ
โอ้นี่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 
រុញរីខ្លាំងដែរឡានអត់សឹកអស់បយ
ถังรุ่นไหนเนาะ นี่ อู้แต่รถถังมันร้อนน่าดูเลย
เออ นั่นน่ะสิคะ
นี่ฮะ
តិចមកទៀវណា
ដាក់ហនថាញ
อ้าวเห็นบอกว่าปล่อยให้ลองฝึกใช่ไหมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอันนี้ก็เป็นการฝึกอีกเหมือนกันไหนลองเปิดภาพเลยอย่างรวดเร็วเลยประมวลเลยฮะเดี๋ยวเวลาเหลือน้อยละนี่ แม่จริงเราส่งผู้วิเศษบ้านเราไปสู้บ้างได้ป่ะ <laughs> เออเวลายิงยิงอย่างเงี้ยเอาผู้วิเศษไปเรียงกันหน้ากระดานอยู่ชายแดนเลยมันบอกว่ามันรู้นั่นรู้นี่เนี่ยให้มัน
เออ
លោកមាន ទេពកោសល្យដល់ម្ល៉េះ
ชี้พิกัดให้ดูหน่อยดิ
เออ
เนี่ยอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ហេតុអីបានជាមិន ចេញទៅ
ไม่ต้องเปิดดนตรีก็ได้จากทีมงาน คือที่พูดไม่ได้ประชดนะเพราะบ้านเราเนี่ยผู้วิเศษเยอะใช่ไหม
อืม
ควรจะให้ผู้วิเศษเนี่ยเก่งนักยานเยอะนักเนี่ยนะฮะให้มันไปชี้เป้าดิว่าทหารเขมรอยู่ตรงไหนนี่เออก็จริงนะเมมันจะจบเลยว่าคุณน่ะเจ๋งจริงหรือเปล่า
เออ
ถูกป่ะเพราะประเด็นคือของเราเนี่ยเราใช้วิทยาศาสตร์
ค่ะ
คือโดรนหรือภาพถ่ายทางอากาศในการหาพิกัดแต่ประเด็นคือผู้วิเศษบ้านเราเนี่ยที่บอกนั่งหลับตาแล้วเห็นยานเนี่ยนะฮะ ไม่เห็นโผล่ออกมาช่วยสักคน เงียบหมดนี่ล่าสุดเดี๋ยวจะไปผู้วิเศษอีกคนหนึ่งนะคืนนี้ อดีตที่บอกอยู่แถวพัทยาเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้มานั่งฝากดวง